อยู่กันในกับด่าน Big Paintball นะครับ ด่านนี้ผมก็ได้เล่นมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มปืนนะครับทั้งที่เราไม่มีนะครับ เอาวันนี้เลยดีกว่านะครับ ผมสุ่มปืนมาเมื่อวานนะครับมีปืนนี้ กาก <laughs> กากมากเลยนะครับท่านผู้ชมเอาผมอยู่สีฟ้านะครับมีกระสุนสีแดงยิงเข้ามา เอออัดตาย นั่นไงว่าแล้วมันพวกนั้นนะมันชอบตั้งป้อมที่ที่แถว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 เรานะครับ เราต้องระมัดระวังด้านป้อมนะครับ อ่า ตายไปตัวหนึ่งแตกหนึ่งครับ เอออ่ะอ่ะ โอเคได้ มาลองสุ่มใหม่กันนะครับ เอาล่ะจะเอาอะไรดีระยะอะอะ อะอิอะอิโออิ ไม่อะเอาอะไรดีอะ เอาอะไรดีอะ มะเขือเทศมะเขือส้ม อ้าวได้ปืนนี้เหรอ เย้ปืนนี้ วิธีการสุ่มแบบนี้ดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมแค่คิดทำตัวนี้มายังไง นี่เนี่ยฆ่าไปเลย แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งตุ๊ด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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยมันมีป้อมอยู่ข้างบนครับ มันมีป้อมอยู่ข้างบน เมื่อกี้ฆ่าไปได้แล้ว โดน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 ไม่โดน ไม่โดน มันยิงกันสูสีมากเลยนะครับท่านผู้ชม ยิงกันแบบ สูสีมากนะครับ ตุ้ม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 เอาไอ้นี่มาเหรออ๋อตายไปซะ มือ ตูบอ่ะอ่ะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูดีกว่า บีบบีบีบาบีบาปุบบีบีบีบาบี บาปุบโอ้ได้บอลลูนกันเมื่อกี้ผมใช้เพลงวิตตี้นะครับ <laughs> ใช้อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เพลงวิตตี้เพลงแรกนะครับ แต่ว่ามันก็ เล่นต่อนี่ครับ มันจะมีเอฟเฟกต์บายไปเลย เออ สนใจแต่บอลลูนทำไมไป ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาสุ่มทางไหนดี ตัวเดิมดีกว่า เออเบื่อลูกอม อยากอมลูกปืน เอ้า ตัวเดิม โอ้ นี่มันปืน มันปืนกระสุนเหมือนเดิมเลยอ่ะ มันปืนลั่นกระสุนแบบเหมือนเดิมเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บอยู่ไหนอยู่ไหนจึ๊บจึ๊บอันนี้ต้องอ้อ ไม่มีทางรอดอ่ะนั้นต้องเอาจามจีมาเขือเปาะ เอ้าได้ปืนนี้ ปืนนี้นะครับ มันจะยิงให้เรารัวๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะสามารถสะบัดกระสุนได้ถ้าเราแบบ ทำพลาดอะไรไปนะครับ ไม่โดนอีก แต่เขา ว่าอัตราการลั่นกระสุนกับ เออ ไม่โดน ลืบงั้นมาใช้กระสุนนี้เลยดีกว่าปืนปืนปืนนี้ปืนนี้น่าจะได้ผลนะเป็นเป็นปืนแบบไม่ นะครับนี่กล้องเล็ง กล้องเล็งจะเป็นอย่างนี้นะครับตึ๊บไป ตึ๊บไป แตกแตก แตกแตกครับแตก แตก ที่ขโมยนี้ไม่มี เห็นเขาตรงนั้นอ้าวเหอะเอางั้นใช้ defuse gun ก็ได้ นี่เนี่ยปืน defuse gun ตุ๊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 สนุกมากเลยเกมนี้ ไม่สนุกสิ สนุกมากส สนุกมากเลย เออ ง่ายมันต้องอย่างนี้เนี่ย ทำไมเราถึงกาก โอะ กาก แล้วเราก็เทพ อ้าว sniper อีกแล้ว วนมาทำไม เออ เออทำไมสไนสไนมันวนมาอีกแล้ว เฮ้ย ตรงนู้น ตรงนั้น ไม่โดนเลย นั่นไงมันโดน sniper ที่สุมอยู่ตรงนู้นนะครับ ได้มันต้องแบบนี้ ฉันมันเทเทพ นายมันกาก กากดีนัก ก็ ไปเทพ อ่ะอ่ะได้แล้ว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 ปืนไฟ ปืนไฟ อัตราได้กระสุนได้น้อยมากเลยนะครับท่านผู้ชม อาจจะมี damage ให้ เห็นอยู่นะครับ นี่นี่นะโดนไหมโดนไหม โดนไหมเอ้าตาย เครื่องพังไปหนึ่งนะครับ แตกหนึ่ง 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 ชึบ สมัยก่อนมันจะกระโดดได้รัวๆนะครับ สมัยนี้อาจจะไม่ได้ กระโดดรัวๆได้นะครับ เออ อยู่ในฐานเลย อยู่ในฐานเลย เอฟเฟกต์ของมันคือ นะครับท่านผู้ชมอะยังไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์เลย เฮ้ย เออเอ้ยคนที่เป็น top สูงสุดของเราเป็นอันดับที่สี่นะครับเนี่ย ไอตัวหัวหยองเนี่ย ท่านผู้ชมไม่เห็นก็ไปดูตรง top ได้นะครับ สามารถดู top นี่เนี่ยนี่เนี่ยอ้าระเบิดระเบิด ได้สามร้อยสองร้อยก็ฉ่ำแล้วมั้งพี่หมีสามร้อย อ่ะ เอามันซุ่มข้างหลัง มันซุ่มข้างหลังไม่เอาแล้วเบื่อกับโลกนี้แล้วนี่ต้องใช้ปืน Robux ที่เราซื้อมาได้ตั้งแต่ปีที่แล้วเอ้า ใช่แล้วมันมาจากปีที่แล้ว สมัยก่อนปืนตัวนี้มันอัตราได้กระสุนได้น้อยมากๆนะครับ แต่ว่าสมัยนี้เขาอัปเดตมันก็เลยแบบรัว ผมมาซื้อก็ก็ตอนที่มันรัวอ้า ตายตายทั้งคู่อ้า โอ้ท่านผู้ชมครับคลิปนี้อาจจะสั้นแล้วก็ไร้สาระนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในสายตาผมนะครับ สายตาผมก็คือคลิปนี้ไร้สาระนะครับ เออเดี๋ยวค่าสักศพหนึ่งแล้วก็ค่อยปิดคลิปนะครับ มา มันจะมีสังเกตว่าจะมีตัว ตัวนี้นะครับเอาลองไปใช้กันเองได้นี่แหละ โอเค จบ จบแล้ว